สวัสดีครับผมทีมงานนอการช่างนครสวรรค์นะครับ วันนี้ก็ยังอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์เหมือนเดิมนะครับผม อยู่อำเภอหนองไผ่นะครับ ก็เราย้ายมาจากราชบุรีแล้วก็มาทำหนองไผ่เป็นร่องสวน ที่ลงไปนะครับ แล้วก็ ไปซอยร่องสวนต่อที่ซับน้อยวิเชียรบุรี แล้วก็มาเก็บงานได้แถวบึงสามพันนะครับ อันนี้ก็มาถึงแปลงสุดท้ายของจังหวัดนี้นะครับ อยู่ตำบลเพชรละครนะครับ แปลงนี้ก็จะเป็นงานแก้นะครับ งานแก้ เจ้าของที่เขาใช้รถพื้นที่ขุดไว้นะครับ อันนี้ก็จะมาแนะนำเป็น เอ่อเอาเป็นแค่คำแนะนำประมาณนี้นะครับ ว่า ขุดแล้วมันเสียทรัพย์เสียซ้อนนะครับ บางทีก็ ตอนนี้ก็เบื่อไม่อยากจะทำต่อเลยนะครับ งานของเราก็จะมีงานปรับแต่งสระน้ำนะครับ แล้วก็ขุดคลองไส้ไก่ใหม่นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นรถพื้นที่นะครับ ขุดไว้นะครับ มีสระน้ำหนึ่งใบแล้วก็มีคลองสองเส้นนะครับ นี่สภาพที่เขาทำไว้นะครับ อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วเจ้าของที่จ่ายเงินกับทางผู้รับเหมา เจ้าที่มาขุดไว้แล้วนะครับ จะให้ดูนะ อันนี้ก็สระน้ำประมาณหนึ่งงานนะครับ ความลึกสามเมตรห้าสิบนะครับ สระน้ำตรงนี้เราจะทำการ เก็บขอบดึง slope ใหม่ทั้งหมดนะครับ เก็บขอบดึง slope ใหม่ทั้งหมดรอบด้านนะครับ คันดินนี้เราจะไล่เก็บระดับใหม่รอบรอบนี้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็อย่างที่ดินเป็นก้อนสูงๆต่ำๆเดินจะล้มเนี่ยนะครับอันนี้เราต้องเก็บให้เรียบใหม่หมดนะครับ ก็ใช้เป็นลูกขุดสองคันนะครับ ที่มาจากราชบุรีนะครับ นี้สภาพก่อนทำนะครับผม ให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าทำเสร็จผมจะอัพเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ จะเป็นอีกคลิปหนึ่ง ก็ จะบอกว่างานหยาบคงไม่เกินคำนี้นะครับ ปลูกอะไรไม่ได้นะครับ ถ้าทำไว้แบบนี้นะครับ ผมก็ ไม่อยากพูดอะไรเยอะนะไม่อยากโจมตีรถ คนอื่นหรือเจ้าอื่นนะเพราะว่า ก็ เขาก็น่าจะรู้นะว่าเขาทำแบบนี้แล้ว มันทำอะไรก็ทำลำบากนะครับ ก็หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับอย่างคลองไส้ไก่ตัวนี้ที่เขาขุดไว้เขาขุด ความกว้างอยู่ประมาณ เมตรเมตรยี่สิบนะความลึกก็ ห้าสิบเซนบ้างแปดสิบเซนบ้างเมตรหนึ่งบ้างนะครับ แนวของผมต้องขุด ซ้ำใหม่ทั้งหมดนะครับต้องขยาย ความกว้างให้ได้นะครับ ก็กะไว้ที่ความกว้างสามเมตรห้าสิบความลึกเมตรห้าสิบนะครับ ที่คาดไว้ประมาณนี้นะครับ เห็นแล้ว เห็นแล้วเหนื่อยนะครับงานแก้แบบนี้ แต่ก็รับจบนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเสร็จแล้วมันจะเป็นแบบไหนนะครับ คลิปนี้มันอาจจะ ไม่ยังยังไม่มีภาพวิดีโอมุมสูงให้ดูนะครับผมขอเปิดคลิปด้วยเป็น ที่นาเอ่อพื้นที่ที่ขุดแล้วธรรมดาเลยเดี๋ยวไว้เสร็จแล้วเดี๋ยวไว้ดูกันดีกว่า นะครับ ก็โอเคครับผมคลิปนี้
Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. I'm on top of the world, now I'm living. And the good just gets better, keeps on giving. Not even close to the end, it's just beginning. Life is getting lighter while the days are getting brighter, yeah. And it's a good, I won't even worry anymore. Took all my cares, took and kicked them all out the door. Go on and try, come and tell me what you're waiting for. Move and keep on going till your life is overflowing, yeah. I do a dance, do a dance of victory, cause now I'm living good, no, I'm not living like I used to be. Not talk about things, talking about my mind. Now I'm free from the words that I left behind. I gotta jump for joy and shout aloud and make a sound. Oh, the world can stop me now, no. And on the music I will ride on the beat, play my guitar while I'm stomping my feet, yeah. I gotta celebrate life and get excited about good times and good living. Come on, shout it out, hey!
สวัสดีครับผมทีมงานนอการช่างนครสวรรค์นะครับ ก็ต่อเนื่องจากคลิป ต้นคลิปเมื่อกี้นะครับที่ว่าเป็นงานแก้นะครับ ผมก็เอามารวมกันให้เป็นคลิปเดียวเลยดีกว่านะครับ ก็อยู่ที่เดิมนะครับอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับอันนี้เป็นงานหลังจากที่ผมทำการปรับแก้เสร็จแล้วนะครับผม รูปแบบก็จะตามวิดีโอมุมสูงนะครับ มันจะยาวนิดนึงนะครับคลิปนี้ถ้าท่านใดไม่นานก็ อ่า กดข้ามดูคลิปอื่นกันก็ได้นะครับพอดีผมจะอธิบายยาวนิดนึง ก็สเปคคลองที่ผมขุดเนี้ยนะครับผมขุดซ้ำของเก่าเขานะครับก็คือว่าเขาขุดเป็นโค้งไปโค้งมาอยู่แล้ว ก็เลยผมเลยต้องซ้ำที่เก่าเพราะว่าเจ้าของที่ไม่อยากให้กบนะครับก็เลยซ้ำแล้วก็เพิ่มความกว้างกับความลึกลงไปนะครับ อย่างคลองที่ พี่ๆดูอยู่เนี่ยนะครับกว้างสามเมตรห้าสิบนะครับที่ความลึกหนึ่งเมตรห้าสิบนะครับก้นคลองอยู่ที่หนึ่งเมตรนะครับผมผมก็ใช้เป็นบุ้งกีมีปีกของผมขุดเอานะครับ ทั้งหมดเลยครับที่เห็นอันนี้ด้วยนะครับ ดินที่นี่จะเป็น ดิน ลูกรังซะมากกว่านะครับ แล้วก็อันนี้ที่จะเป็นงานที่ผมขุดเพิ่มนะครับผมก็จะเป็นวงกลมนะครับ วงกลมเนี่ยวัดที่ เส้นผ่าศูนย์กลางเลยครับสิบสองเมตรนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางสิบสองเมตร ตัวเนื้อที่ใช้งานด้านบนก็จะอยู่ประมาณนะพี่ประมาณ ประมาณสิบเมตรน่าจะได้นะครับเก้าเมตรห้าสิบ สิบเมตรประมาณนี้นะครับผมไม่ได้เช็คด้วย เดี๋ยวให้ดู เนี่ยนะครับอันนี้เป็น ตัวโคกทรงกลมนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ถามเจ้าของที่ว่าเขาใช้ทำอะไรปลูกต้นไม้หรือว่าทำกระท่อมนะครับ เพราะว่าขุดล้อมหมดเลยนะครับ ตัวคลองก็ สามเมตรห้าสิบลึกเมตรห้าสิบเหมือนกันนะครับแล้วก็ขุดเป็นระบบน้ำเปิดนะครับก็คือขุดให้เชื่อมกันไปเลยนะครับไม่ได้ฝังท่อ อ่าอันนี้เป็นงานที่ผมขุดใหม่นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ผมจะพูดเร็วนิดนึงนะพี่พอดีแสงมันใกล้จะหมดแล้วนะครับดวงอาทิตย์หายไปแล้ว ผมมาอยู่เพชรบูรณ์นี่ตั้งแต่ <coughs> วันที่สองนะครับวันที่สองตอนนี้ก็ วันที่ ที่แปดแล้วอ่า ทำไปสี่แปลงนะครับ จบการที่จังหวัดเพชรบูรณ์แล้ว อันนี้ก็เหมือนเหมือนกันนะครับผมขุดซ้ำคลองเก่าเขานะครับถ้าพี่ดูวิดีโอต้นคลิปนะครับจะเห็นคลองเก่าเขาเลยว่าเขาขุดกว้างเมตรเดียวแล้วก็เป็นหน้าตัดเก้าสิบนะครับ แล้วก็ก้นคลองแค่ อ่ามันมันตื้นครับ ห้าสิบเซนบ้างแปดสิบเซนบ้างเมตรหนึ่งบ้างเขาขุดกันไม่ได้ระนาบนะครับไม่ได้ระดับ ของผมก็ยืนพื้นไประดับเดียวเลยนะครับกว้างสามเมตรห้าสิบ ลึกเมตรห้าสิบนะครับ ฝั่งนี้เจ้าของที่ตั้งใจไว้อยากจะปลูกต้นมะพร้าวนะครับผมก็เลยจัดหลังคันให้กว้างสามเมตรห้าสิบ ความสูงก็อยู่ประมาณหกสิบเซนนะครับให้มันดูเหมาะสมนะครับ แล้วก็ระบบท่อน้ำ พี วี ซี ที่ก่อนหน้านี้ เขาวางไว้นะครับผมต้องต่อขยายทุกจุดนะครับต้องขยายท่อเพิ่มนะครับเพราะว่าเขาทำวางท่อสั้นจัดนะครับ วางท่อไว้สั้นจัดท่อไม่โผล่ออกมาจาก ตัวเหมืองนะครับผมเวลาเดี๋ยวการใช้งานมันจะใช้ยากนะครับ อันนี้ครับอย่างอย่างอย่างเนี้ยที่ผมวางเนี่ยแทบจะไม่พอเลยครับโผล่ก็โผล่แค่สิบเซนสิบห้าเซนเองนะครับอย่างอันนี้โผล่น้อยนะครับ อันนี้ก็ เป็นงานขุดใหม่เหมือนกันนะครับ คลองกว้างสองเมตรความลึกเมตรห้าสิบนะครับผมเลยใช้เป็นบุ้งกี่ slope ขุดซะเลยนะครับ ก้นคลองจะอยู่ที่ห้าสิบเซนนะครับ แล้วก็พื้นที่เนี้ยมันเป็นเป็นพื้นที่ลาดเอียงนะครับ อันนี้เจ้าของที่เขาน่าจะรู้นะครับก็คือไปไปตามพื้นที่เลยนะครับให้ได้ขนาดให้ได้สเปคอย่างเดียว นะครับ พอดีถ้าฝนฝนตกน้ำก็จะวิ่งลงจากที่สูงลงมาที่ต่ำนะครับน้ำก็จะเติมใส่ระบบคลองนี้นะครับ เนี่ยจะประมาณนี้นะครับผม ตรงกลางเราวางกักดักน้ำไว้ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ฝั่งแนวนู้นอีกตัวหนึ่งนะครับ สองที่ เซ็งเลยนะครับรถชุดแรกทำไว้ก็ ไม่เป็นไรนะครับ พลาดแล้วไม่ว่ากันนะครับ เราก็ไม่อยากจะ ให้นี้ด้วยครับบางคนประสบการณ์ไม่เคยขุดกับคนเคยขุดก็ ความถนัดไม่เหมือนกันนะครับ อ่ะอันนี้จะเป็น ถ้าพี่ดูคลิปต้นคลิปเนาะโหทีแรกมันจะ ตะกุกตะกักเลยนะครับมีแต่ เดินไม่ได้เลยครับเดินไม่เรียบเลย แต่นี้ผมจัดการปรับให้ใหม่หมดแล้วอ่าเก็บให้เนียนๆแบบนี้เลยนะครับ ท่อน้ำต่อให้ยืดให้ยาวขึ้นอีกนะครับ รวมๆแล้วนี่เฉพาะค่าท่อนี่เจ้าของที่ต้องซื้อเพิ่มไปอีกเกือบหมื่นบาทนะครับ เพื่อให้ท่อมันยืดโผล่มาจากปากสระนะครับไม่งั้นมัน ใช้งานแล้วมันใช้ไม่ได้จริงนะครับท่อ เพราะว่าที่แรกเขาต่อท่อมาสั้นนะครับแล้วเขาขุดเหมืองต่อไป ถ้าใช้งานปุ๊บเดี๋ยวน้ำมันก็จะกัดดินตรงที่ท่อมันยืดไปไม่ถึงแทนนะครับ สระน้ำนี้เขาบอกว่าน่าจะขนาดหนึ่งงานนะครับผมก็ไม่ได้เช็ค ก็คือรับงานแล้วก็เก็บงานให้มันได้ละเอียดเรียบร้อยนะครับ ความลึกสามเมตรห้าสิบนะครับ ครับจำไม่ได้นะครับตั้งแต่ ก่อนทำกับหลังทำนะครับ จะเป็นดินลูกรังซะส่วนมากนะครับผม แต่น้ำในสระก็ยังเป็นน้ำซึมอยู่นะครับ แนวคลองผมก็คดโค้งไปตามรถชุดแรกที่เขาขุดไว้นะครับ มันจะ แก้ไขอะไรไม่ได้นอกจากกบแล้วขุดใหม่นะครับ สองที่ก็ ให้ขุดซ้ำตามเดิมดีกว่า จะได้ไม่ต้องกบนะครับ ประมาณนี้นะครับงานที่ผมมา มาทำ